เริ่มชัดเจน ฝนชุดใหม่กระหน่ำไทยทุกภาคเตรียมรับมือ อัปเดตฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพุธที่ 4 มิถุนายน 2568 วันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง ในขณะที่บางพื้นที่จะมีฝนตกหนัก ส่วนในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นจากสาเหตุปัจจัยใด พื้นที่ใดมีโอกาสได้รับฝนบ้าง และฝนชุดใหม่จะเกิดขึ้นในช่วงไหน จะตกหนักตกแรงมากน้อยเพียงใด ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ประกอบกับเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมา มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณประเทศไทยตอนบน รวมถึงภาคใต้ โดยมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่ มีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อม ส่วนมากในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน สุโขทัย ชัยภูมิ เลย นครพนม มุกดาหาร ขอนแก่น นครราชสีมา ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี ชุมพร พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยบริเวณภาคใต้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องในช่วงค่ำของวันนี้ สำหรับบริเวณประเทศไทยตอนบนอาจมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกตอนบน บางพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ ซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในวันที่ 5 มิถุนายน ลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีกำลังปานกลาง ร่องมรสุมเริ่มขยับตัวต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แต่การพัดพาของลมมรสุมที่เข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน จะสังเกตเห็นได้ว่าพัดเป็นแนวตรง และบางช่วงจะพัดกดหัวจมลง จึงทำให้การยกตัวของกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างยากลำบาก แต่อย่างไรก็ดีบางพื้นที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดเชิดหัวขึ้นทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง ส่วนบริเวณภาคใต้ลมมรสุมพัดเชิดหัวขึ้นเล็กน้อยทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม จากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางของภาค จากนั้นในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาค ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเพียงร้อยละ 20-30 ของพื้นที่เท่านั้น ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่สำหรับในช่วงดึกกลุ่มฝนจะค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางด้านทิศตะวันออกเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกตอนบน บางพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้ามืดของอีกวัน สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาพรวมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง พื้นที่ที่เริ่มมีมวลน้ำสะสม พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลองและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมซ้ำซากให้ติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันยังคงมีกำลังปานกลางโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ2เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ1เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นต้องเตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนเป็นต้นไป ที่ในบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้จะกลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมบางแห่งทั้งนี้เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มพัดด้วยกำลังแรงขึ้นประกอบกับร่องมรสุมจะค่อยๆขยับต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีกทั้งมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่คาดว่าจะก่อตัวขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำนี้มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางและจะเป็นตัวช่วยเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นในช่วงดังกล่าวหอบนำความชื้นพัดเข้าสู่ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนกลางทำให้หลายพื้นที่กลับมามีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายนเป็นต้นไปตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในหลายพื้นที่เข้าปกคลุมเกือบทุกภาคของประเทศไทยและจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ส่วนมากในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำบางพื้นที่อาจมีฝนตกยาวนานต่อเนื่องตลอดทั้งวันทั้งคืนจนถึงช่วงเช้าของอีกวันแต่ฝนตกหนักยังคงกระจายตัวเกิดขึ้นส่วนมากอยู่ฝั่งด้านรับลมมรสุมคือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของประเทศอันได้แก่บริเวณภาคเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ซึ่งเบื้องต้นตามโมเดลชี้ให้เห็นว่าหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ 10-11 มิถุนายนอาจมีแนวโน้มเคลื่อนตัวสูงขึ้นไปทางบริเวณประเทศจีนตอนใต้นะคะยังคงไม่เคลื่อนตัวเข้าหาบริเวณประเทศไทยของเราและจะอ่อนกำลังลงเพียงส่งผลกระทบทางอ้อมดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดพาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังแรงขึ้นเท่านั้นไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อบริเวณประเทศไทยของเรา อีกทั้งในช่วงดังกล่าวจะมีโอกาสเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งลูกบริเวณอ่าวเบงกอล ซึ่งจะส่งผลเหนี่ยวนำดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องยาวๆ จนถึงวันที่ 17 มิถุนายนเลยทีเดียว ส่วนบริเวณภาคใต้การกระจายตัวของฝนจะลดลงบ้าง เนื่องจากร่องมรสุมขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวขึ้นไปปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน อีกทั้งลมมรสุมถูกเหนี่ยวนำให้พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนเป็นส่วนใหญ่ บริเวณภาคใต้จึงมีฝนลดลงตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนเป็นต้นไป จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศโดยทั่วไปตลอดทั้ง 15 วันข้างหน้าให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือ วางแผนก่อน รู้ก่อน เตรียมตัวก่อน ปลอดภัยก่อนนะคะ และยังคงต้องติดตามข้อมูลสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด หลายสาเหตุปัจจัยอาจมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีปัจจัยอื่นใดเข้ามาส่งผลกระทบได้อีก แต่ไม่ว่าสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ ในช่วงนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง ก่อนออกจากบ้าน พกร่ม พกเสื้อกันฝนติดตัวไปด้วยนะคะ เพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนเมื่อเกิดฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากในขณะที่ฝนตก ถนนมักจะลื่น จึงส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย นอกจากนี้ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ